วันนี้เราจะมารีวิว ขนมวุ้นสไตล์บะหมี่เกาหลี จาจังแกมมี่
แล้ว
ส่วนผสมนะคะ จะมีเส้นในซองนะคะ มีอันนี้อะไร อันนี้อะไรไม่รู้นะคะ มีไข่ดาวนะคะ
รอบนี้ถั่ว
แล้วก็มีถั่วนะคะ แล้วก็อุปกรณ์กินช้อนส้อม กับชามใบโตๆนะคะ อันนี้คือน้ำมันของเรานะคะ วิธีนะคะ วิธีการรับประทานหนึ่งฉีกซอง แล้วก็คลุกคลุกให้เท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะจ๊ะ เทผงลงไปแล้วนะจ๊ะ ต่อไปก็เป็นส่วนผสม
แม่
อ้าว โอ้โห เส้นลงไปแล้วจ้า ต่อไปก็เป็นอะไรเอ่ยไข่ดาว
ไข่ดาว
ไข่ดาวลงไปเลย
หน้าทริม
แล้วก็ถั่วเขียว ถั่วเขียวด้วยค่ะ
เอานิ้วต้องออกฝาเอานิ้วก่อนถั่วเขียว
ถั่วเขียวด้วยนะจ๊ะ
เอ้ยแกะไม่ออก
เราไม่ได้การ เราไม่ได้มีส่วนร่วมในการโฆษณาแต่อย่างใดนะคะ อันนี้เป็นการซื้อมาครั้งแรกของเด็กๆ ไปเจอในเซเว่นมา มีวางจำหน่ายในเซเว่นนะคะ เราไม่ได้รับค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้น ถั่วเขียวลงไปแล้วจ้าโรยให้ทั่วเลยครับ
ซอส
ใส่ซอสแล้วโรยให้ทั่ว
สู
อ่า เราก็จะคลุกคลุกคลุกให้เท่ากัน อีกอันหนึ่งกำลังจะปรุงแล้วนะจ๊ะ อีกอันกำลังจะปรุงแล้วจ้า
ยังไม่ได้ทันใส่น้ำมันเลย จะปรุง ปรุงเครื่องเทศ
โอ้โห บะหมี่ชามโต
คลุกคลุกคลุก
จับ จับชามด้วยครับ นั่นแหละ
คลุกคลุกคลุก
ตอนแรกใส่ถั่วเหลืองแรก
คลุก
มีเสียงไหมลูก
มันไม่มีเสียงครับ
แต่มีนิดนึงนะจ๊ะ
มาคลุกไปอีกคลุกไปอีก
มาม่าเกาหลีค่ะ
อืมคลุกไปอีกเรื่อยๆลูก
ต่อไปใส่อะไรดีคะ
โอ้โห น่ากิน
ต่อไปใส่หนูใส่นี่นะ แม่